เดินลงมา ข้างล่างแล้วนะครับ ก็มาเห็นบรรยากาศของ อันใกล้ชิดแล้วนะครับ ที่เมืองจำลองแห่งนี้ นะครับ โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม พามาเที่ยวชม บรรยากาศของ สิ่งก่อสร้างจำลองนะครับ ที่ก็เป็นสะพานแขวน แห่งแรกของประเทศไทย นี่ก็ สนามบินดอนเมืองนะครับเห็นวิ่งมาตั้งนานแล้วครับไม่ยอมบิน
ต้องนะ ให้วิ่งด้วย
นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของสะพานแขวนนะครับ มันเห็นชัดดี นะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ อือฮึ นะครับนี่คือ
พ่ออย่าบังพ่ออย่าบัง
นี่ก็ สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ อยู่ที่เมืองจำลองนี่นะครับ นะครับบรรยากาศโดยรวมของเมืองจำลองนะครับ อ่า นะครับนี่ก็มองจากด้านหลังของน้ำตกนะครับภายในเมืองจำลองนะครับ บรรยากาศก็โอเค นะครับคลิปนี้ โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม ก็ขอจบ ทัวร์เมืองจำลองพัทยาจังหวัดชลบุรีณทริปนี้นะครับ หลังจากได้ชมภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวบางส่วนแล้วนะครับก็แนะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของชลบุรีแบบคร่าวๆนะครับ นะครับก็ได้ชมภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวของ ทัวร์ เมืองจำลองพัทยาชลบุรี ก็ขอจบบริบูรณ์ แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ